คลิปนี้ไม่มีสาระนะครับ BRStory Present อนิเมะที่ควรมีภาคต่อ EP 2 High School of The Dead มหากาพย์นมสู้ซอมบี้อภิมหานมสู้ซอมบี้ในตำนาน ที่ผ่านมาแล้ว 10 ปีมึงยังไม่มีภาคต่อให้กูเลย โดย High School of the Dead ก็เป็นแอนิเมชันแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ 18 บวกนิดๆกูว่าไม่นิดละ จัดว่าเป็นแอนิเมชันที่เป็นกระแสในช่วงเวลานั้นเลยก็ว่าได้ ที่นอกจากเนื้อเรื่องจะเข้มข้นลุ้นระทึกแล้ว นมตัวละครผู้หญิงเรื่องนี้ ยังทำออกมาได้โคตรสมจริงอีก ทั้งความเด้งทั้งความยืดหยุ่น มันช่าง realistic จริง ๆ ที่บรรยายมาไม่ต้องห่วงว่าคลิปจะเหลืองนะครับ ไม่เหลืองแน่นอน โดยสาเหตุที่เรื่องนี้ไม่ได้ไปต่อก็เพราะตัวอาจารย์ผู้แต่งไดซุเกะซาโตะต้องย้อนกลับไปเมื่อเรื่องนี้ออกใหม่ๆนะครับ โดยตัวอาจารย์แกเนี่ยค่อนข้างยุ่งกับมังงะเรื่องอื่นๆ แล้วก็เรื่องส่วนตัวอีกมากมายนะครับ แกก็เลยพักโปรเจกต์เรื่องนี้ไป แล้วพอกลับมาเขียนต่อก็เขียนต่อได้แค่ตอนเดียว แกก็เกิดล้มป่วยแล้วก็จากโลกนี้ไปครับ ทางเราก็ต้องขอเสียใจและไว้อาลัยแก่อาจารย์ด้วยนะครับ เลยทำให้เรื่องนี้ไม่ได้ไปต่อ ถูกตัดจบแค่ 30 ตอน หรือก็คือมังงะ7เล่ม แล้วก็เป็นอนิเมะแค่1ซีซั่นนั่นเองครับ Death March kara Hajimaru Isekai Kyousoukyoku โศกนาฏกรรมเดือนมีนาคม อภิมหาตัวบั๊กแห่งโลกอนิเมะที่ต่อให้เอาลูกรัก GM คิริโตะมาสู้ด้วยก็แพ้หมดรูปแน่นอน โดย Death March ก็เป็นแอนิเมชันต่างโลกแนวแฟนตาซี มีจุดเด่นที่การดำเนินเรื่อง ถึงขนาดที่ light novel เรื่องนี้ขายดีไปเทน้ำเทท่าเลย เรียกได้ว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถกันเลยทีเดียว เลยทำให้เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกหยิบเอามาสร้างเป็นแอนิเมชันเพื่อหวังทำกำไร แต่ใครจะไปรู้หรือว่า พอเรื่องนี้เอามาสร้างเป็นอนิเมะรายได้ก็ไม่ถึงเป้า โดยปัญหาหลักมันก็มาจาก ตอนที่เรื่องนี้มันฉายเนี่ยมันดันตรงกับเรื่องที่พวกแนวไปต่างโลก พร้อมกับพลังโกงๆมันเกลื่อนตลาดกันไปหมด มันเลยทำให้เรื่องนี้ไม่ถึงเป้า เลยไม่ได้ไปต่อ Kanja No Mago ไป NTR ในต่างโลก พวกคุณฟังกันไม่ผิดหรอกไป NTR ในต่างโลกจริงๆนะ แล้วคนที่โดน NTR ก็คือนางเอกนั่นเองครับ แต่โดน NTR จากพระเอกนะ เพราะตอนแรกนางเอกมันมีคู่หมั้นอยู่แล้วไงเออเฮ้ยกูละเกียดเสียงมึงจริงๆ เอาพากย์เสียงปกติดิ โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวต่างโลกแฟนตาซีเหมือนเดิม เหมือนกับ Death March แต่ต่างกันตรงที่พระเอกมันไม่ได้ OP เท่า Death March ไง พระเอกเรื่องนี้มันยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ ต่างกันกับที่ Death March ที่แค่เปิดมามึงก็ฆ่าพระเจ้าไปเลย อะไรมันจะโหดป่านนั้น ซึ่งสาเหตุที่เรื่องนี้มันไม่ได้ไปต่อเหมือนกับเรื่องอื่น ก็คือทำยอดขายไม่ถึงเป้า แต่ก็ไม่ถึงกับเจ๊งนะ แค่ทำยอดไม่ถึงเป้า แล้วก็ไม่ได้ขาดทุนด้วย ถือว่าไม่ได้เจ๊ง Isekai wa Smartphone to Tomo ni ไปสร้างฮาเร็มในต่างโลก โคตระมหาตัวบั๊กฮาเร็ม พร้อมกับมือถือคู่ใจ จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวบั๊กแห่งโลกอนิเมะเลยก็ว่าได้ จะบอกว่าพระเอกมันเก่งก็ไม่ใช่ จะบอกว่าพระเอกมันโหดก็ไม่เชิง เพราะจากที่ดูมา พระเอกมันก็ยังแพ้เป็นอยู่ แต่ที่ทำให้พระเอกเรื่องนี้มันเป็นตัวบั๊กก็คือ มันเอามือถือไปที่ต่างโลกด้วยเนี่ยสิ แถมยังสามารถไปหาพระเจ้าได้ด้วยเพียงปลายนิ้วสัมผัส โดยสาเหตุที่เรื่องนี้ไม่มีภาคต่อเหมือนกับเรื่องอื่นก็คือ เจ๊งครับ ถึงส่วนตัวผมจะคิดว่าอนิเมะมันทำออกมาเพื่อโปรโมท light novel กับมังงะของเรื่องนี้ก็เถอะ Classroom of the elite มหากาพย์รวมคนห้องไม่เต็มบาท มหากาพย์รวมคนห้องไม่เต็มบาท ไม่สิ ต้องเรียกว่า รวมตัวปัญหามาไว้ในห้องเดียวถึงจะถูก ตอนที่ได้เห็นเรื่องนี้ทีแรก ผมนี่อุทานขึ้นมาเลย เฮ้ยฮิกกี้แม่งมารับจ็อบเรื่องนี้ว่ะ ใช่ครับ นอกจากหน้าตาและนิสัยจะเหมือนกันแล้ว แนวคิดแม่งยังเหมือนกันอีก แล้วก็ไม่ได้มีแค่พระเอกนะ อย่างซูซูเนะเนี่ยก็เหมือนกับยูกิโนะคิเกียวเองก็เหมือนกับยุย ถึงจะมีบางส่วนที่ไม่เหมือนกันก็เถอะ โดยเรื่องนี้ก็จัดว่าเป็นอนิเมะแนวเสียดสีสังคมได้ดีอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ ถึงขนาดที่อยากให้มีภาคต่อกันเลยทีเดียว แต่ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม เรื่องนี้มันก็ไม่ได้ไปต่อ แต่พวกเราก็อาจจะมีลุ้นกับเรื่องนี้ก็ได้นะ เพราะอย่าลืมว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ขาดทุนนะ แค่อาจจะถูกพักโปรเจกต์ไปเพื่อให้เรื่องอื่นได้ขึ้นมาทำก่อนก็ได้ แล้วแค่เอาเรื่องนี้มาทำทีหลัง อย่างชีวิตรักม.ปลายเงี้ย ภาคแรกก็ออกปี 2013 ภาค 2 ก็ออกปี 2015 แล้วภาคล่าสุดก็ออกเมื่อปีก่อนเอง เพราะงั้นแหละ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน มันออกปี 2017 ไง ผมเลยคิดว่ามันอาจจะถูกเอามาทำเป็นภาคต่อก็ได้ Sakurasou รักน้ำรักป่าต้องซากุระไอสัตว์ไม่ใช่ละ Sakurasou หอพักสร้างฝันจะเป็นยังไง ถ้าคุณต้องมาดูแลอาชญะที่แค่แต่งตัวมันยังทำไม่เป็น ถ้าคุณคิดไม่ออกแล้วก็ ผมขอแนะนำให้คุณไปดูเรื่องนี้ Sakurasou ที่เป็นแอนิเมชันแนวชีวิตประจำวันตลกดราม่าจะกล่าวถึงพระเอกที่ต้องมาดูแลนางเอกที่เป็นอาชญะแต่ดันทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยสิ แต่งตัวมันยังทำไม่เป็นเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรได้ไปต่อ เพราะเราจะเห็นได้ว่าในตอนจบของเรื่องนี้เนี่ยมันยังสามารถไปต่อได้อีกอยู่นะครับ Bokura Wa Minna Kawaisou รวมพลคนแอบรักหอพักอลวนจัดได้ว่าเป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งเลย ที่เหล่าคนชอบ love comedy ต้องชอบแน่นอน Bokura Wa Minna Kawaisou เนี่ยก็จัดได้ว่าเป็นแอนิเมชันแนว love comedy ชีวิตประจำวัน โดยจะกล่าวถึงพระเอกที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักใหม่ ซึ่งไอหอพักเนี่ยมันก็มีแต่พวกแปลกๆมาอยู่ทั้งนั้นเลย แถมพระเอกยังพบรักกับรุ่นพี่ในหอเดียวกันอีกด้วย ถึงเรื่องนี้มันจะไม่หวานเท่าโทนิคาคุคาวาอิหรือโฮริมิยะแต่ผมรับรองได้เลยว่าถ้าคุณชอบแนว love comedy เรื่องนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ควรได้ไปต่อนะ ซึ่งจนถึงตอนนี้ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเรื่องนี้มันไม่ได้ไปต่อ อาจจะเพราะมันไม่ตอบโจทย์กับตลาดก็ได้ แถมถ้าเอามาทำต่อตอนนี้มันก็จะห่างกัน 7 ปี ซึ่งโอกาสที่เรื่องนี้จะไปต่อคงไม่มีแล้วล่ะ คงเหลือไว้แค่เอามาทำรีเมคลูกเดียว ผมขอ spoil ตอนจบเลยนะเผื่อคนที่อยากรู้ในตอนจบพระเอกกับนางเอกได้คบกันครับ แค่นี้แหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปใน EP แรก ผมกล่าวว่าจะทำเป็นคลิปสั้นๆ เพราะงั้นแหละผมเลยจะทำเป็น EP ไปแบบนี้แหละ หากชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันเรื่องหน้า สวัสดีครับ